โอเคนะทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดนะครับผมที่ผมบอกไว้คลิปก่อนนะ ผมว่าผมจะมาแจกโค้ดสกินปืนนะครับผมนะเป็นโค้ดสกินปืนสกานะครับผมนะเป็นกล่องสุ่มนะทุกคนก็มันจะได้จำนวนสองกล่องนะทุกคนหนึ่งโค้ดมีสองกล่องนะครับมีสองกล่องเท่านั้นนะทุกคนก็ใครที่อยากได้ให้เราทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกล่องสกินปืนนะทุกคนวันนี้เนี่ยผมอัดวันเดียวกันกับแจกแจกเพชรหนึ่งพันห้าสิบสองเพชรนะทุกคนใครที่อยากได้เพชรหนึ่งพันก็ไปดูคลิปก่อนๆเลยนะผมตอนนี้ยังไม่ออกนะทุกคนนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวไหนว่าอ่าสกินอาวุธนะทุกคนนะก็นี่อันนี้เลยมันจะอยู่นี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 ่อันนี้เลยนะทุกคนแต่ผมสุ่มได้หนึ่งชั่วโมงเองอ่ะโอ้โหทุกคนก็ไม่เป็นไรทุกคนนะหนึ่งชั่วโมงเองไม่เป็นไรหรอกนะครับผมก็อืมอยากได้ป่ะอยากได้จัดอ่ะตอนนี้ก็ใครที่อ่าจะเอาไปใช้นะผมก็นะก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ไว้ใต้คลิปเลยนะเดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปนะผมใครที่ได้ก็ให้เรามาดูตรงแต่งตัวแล้วก็มันจะมีคำว่ากล่องนะแต่ตอนนี้ผมไม่มีกล่องอะไรเลยมันเลยไม่มีนะทุกคนก็ใครที่อยากได้ก็นะครับผมก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ไว้ใต้คลิปเลยนะทุกคนนะก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะใครที่ไม่กดผมขอไม่ให้แล้วกันนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะผมเออแล้วผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะทุกคน Facebook ที่ตอนนี้ YouTube มันสามารถเช็คได้นะทุกคนว่าใครกดจริงหรือไม่กดจริงนะทุกคนใครกดมันจะขึ้นอ่าตรงการแจ้งเตือนของผมนะครับผมทุกคนนะก็ใครที่ไม่กดติดตามกดกระดิ่งคือไม่ได้แน่นอนครับทุกคนนะก็เออนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมใครที่อยากได้ก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ไว้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมไม่ได้มายาวๆนะครับผมนะ